ครับ ทักทายยามเที่ยงเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ช่วงเที่ยงแล้วเนาะ มื้อนี้ก็มาฉีดฮอร์โมนนะครับ แล้วจนตอน 10 โมงนะครับผม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาแชร์ในเรื่องการปลูกอ้อยของผมเนาะ ผมก็อยากหาวิธีใหม่ๆนะครับ ที่เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันลดต้นทุนนะครับ และว่าผลผลิตก็ยังเพิ่มคือเก่านะครับ แปลงนี้อย่างที่ผมกล่าวไปนะครับ ก็คือผมฮองพื้นด้วยสารปรับปรุงดินนะครับ ผมยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ จากนั้นผมก็ฉีดฮอร์โมนฟูเตอร์ 4T นะครับ ตัวนี้นะครับ บูสเตอร์ 4T นะครับ มาโดยตลอด อันนี้ฉีดไปอยู่ห้าครั้งนะครับ ก็เฉลี่ย 1 เดือนต่อสองครั้งเนาะครับเนาะ ฉีดไปห้าครั้งก็เบิ่งครับ อ้อยก็มีความอุดมสมบูรณ์ดีนะครับ ใบเขียว ใบตั้ง ใบตั้งธงเลยครับนี่ ใบใหญ่นะครับ แตกกอดีนะครับ นี่ครับ ดินทรายนะครับเด้อ นี่นะครับ ดินทราย ลองไปฉีดเบิ่งนะครับ ฮอร์โมน 4T นี่นะครับ มันซอยต้านทานแล้งได้นะครับ ซอยให้พืชเฮาอยู่ทนแล้งได้กันเถาะนะครับ ถ้าฝนตกมานะครับ มันจะโตแบบก้าวกระโดดเลย มันจะยืดอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่ามันสะสมอาหารไว้แล้วเนาะ ตัวนี้นะครับ จั่งใดก็ไปลองเบิ่งนะครับ เอาไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ สนใจก็โทรมาหาผมก็ได้นะครับ ชุดนี้นี่ใส่ได้อยู่ 20 ไร่นะครับ 20 ไร่นะครับ ถ้าผู้ใดเฮ็ดน้อยๆนะครับ เฮาอาศัยว่าเฮ็ดอ้อยให้มันได้ผลผลิตหลายๆนะครับ พื้นที่น้อยๆ ทำเยอะๆนะครับ ให้น้ำหนักมันหลายๆนะครับ ก็ลองเบิ่งใส่เบิ่งนะครับเด้อ